บรรยากาศสบายๆแบบนี้นะครับ ไม่ต้องคิดถึงเยอะ ไม่ต้องเจอทุกวันแค่โทรมาบางวันบีบหากันเท่านั้นพอไม่ต้องถึงขั้นรักหรอก แค่มาก็ชอบก็พอแล้ว ไม่ต้องมานั่งห่วงแต่ห่วงกันทุกที ไปกันแค่บางทีแค่นี้ก็พอก็ชื่นใจไม่เคยผูกมั่นใจกัน แค่รู้ว่าเราผูกพันมีกันก็พอ ให้เราคบกันไปก็ดูดูกันไปถึงแม้เธอจะมีใครก็ขอแค่เธอมีใจเอาที่เธอ enjoy แล้วก็ enjoy ถึงมันไม่ใช่ boyfriend แต่ก็เป็นได้มากกว่า friend ไม่ต้องคิดถึงตอนจบ in the end เพื่อวันนี้เรามีกันถึงแม้เธอจะมีใครไม่มีการผูกมัดเพราะมีแค่ความผูกพันแค่ดูแลกันไปอ่ะเธอคิดว่ายังไงอ่ะว่าไงไม่ต้องเจอทุกวันแต่โทรมาบางวันบีบหากันเท่านั้นพอไม่ต้องถึงขั้นรักหรอกแค่มากกว่าชอบก็พอแล้ว ไม่ต้องมานั่งห่วงแต่ห่วงกันทุกที ไปกันแค่บางทีแค่นี้ก็พอก็ชื่นใจไม่เคยผูกมัดใจกัน แค่รู้ว่าเราผูกพันมีกันก็พอตอนนี้ดังๆไม่เห็นจะต้องรู้ว่าคบกันแบบไหนไม่สำคัญ ก็แค่ทั้งวันนี้ที่เรารู้สึกดีทุกทุกคืนวัน เอาเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว อ่ะ น่ารักมากครับ เดี๋ยวช่วยกันร้องนะครับ ไม่ต้องคิดถึงเยอะ ไม่ต้องเจอทุกวันแค่โทรมาบางวันปีหากันเท่านั้นพอไม่ต้องถึงขั้นรักหรอกแต่ต้องไง โอ้ ก็ ไม่ต้องมานั่งห่วงแต่ห่วงกันทุกที แต่กันแค่บางทีแค่นี้ก็พอก็ชื่นใจไม่เคยผูกมัดใจกัน แค่รู้ว่าเราผูกพันมีกันก็พอ อ่ะ เดี๋ยวรอบสุดท้ายนะครับช่วยกันร้องดังๆนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ขอดูมือทุกคนสูงๆหน่อยแล้ว มือแล้วเสียงอยู่ไหนเสียง มา ไม่ต้องคิดถึงเยอะว่าไงไม่ต้องเจอทุกวัน ปีหากันเท่านั้นพอไม่ต้องถึงขั้นรักหรอกแต่ต้องยังไงดังๆ No เราไม่ต้องห่วงแต่ห่วงกันทุกทีแต่แค่บางทีแค่นี้ก็พอก็ชื่นใจไม่เคยผูกมัดใจกัน เธอรู้ว่าเราผูกพันมีกันก็พอ ขอบคุณครับ ไม่เคยฟังเวอร์ชันแบบนี้ใช่ไหมครับ น่ารักดีผมก็ไม่เคยร้องเหมือนกันนะครับ ก็ ผมมีอีกหนึ่งบทเพลงมาฝากนะครับผมคราวนี้เนี่ยผมสนุกสนุกกับเพลงเร็วกันไป2เพลงแล้วนะครับเพลงสุดท้ายเนี่ยเป็นเพลงช้ากันบ้างดีกว่านะครับผมไหนไหนไหนก่อนที่จะไปร้องเพลงขอขายของอีกนิดนึงแล้วกัน24 ธันวาซื้อบัตรแล้ว เก็บตังค์ไว้มกรา แล้ว นี่แหละ ฮะ อันนี้ยังไม่รู้แต่เป็นโปรเจกต์ในใจที่เชื่อว่าแฟนคลับก็ไปเสนอแล้วแล้วก็นัทก็อยากไปญี่ปุ่น ทำไมต้องญี่ปุ่น <laughs> อยากไปญี่ปุ่นนะครับผมก็กำลังคุยอยู่ก็ช่วงน่าจะนานหน่อยนะประมาณเมษานะครับผมก็กำลังรวบรวมไม่ได้ไปเอฟคนเดียวแน่นอนต้องชวนเพื่อนไปด้วยแต่ว่าเดี๋ยวขอดูนิดนึงแต่ผมแค่เกริ่นไว้ก่อนเฉยๆนะครับผม เพราะว่าจะต้องทุกอย่างเป็นเรื่องที่ต้องเก็บตังค์ ทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเป็นที่ต้องเกริ่นเอาไว้ตั้งแต่ปีนี้ว่าปีหน้าเราจะทำอะไรกันบ้างนะครับหลายคนเริ่มหน้าซีด หลายคนเริ่มแบบ เอ๊ะ หรือเราจะเปลี่ยนไปเชียร์คนอื่นได้ไหม <laughs> ที่เสียตังค์น้อยกว่านี้ดีไหม อย่าพึ่งนะครับผมอยู่กับผมไปก่อนนะครับผมเอาล่ะเพลงสุดท้ายดีกว่านะครับเพลงสุดท้ายชื่อเพลงว่ารู้ไหมไปฟังกันเลยครับ แอบมองสายตาของเธออยู่ อยากรู้เธอคิดอะไรกับฉัน คิ ว่าเป็นแค่เพื่อนกัน หรือมีอะไรเก็บบังไว้สบตาของเธอกับฉันหน่อย อย่างน้อยพอมีหวังได้ไหม ช่วยมองตอบฉันอย่างตั้งใจ ให้ใจฉันได้สัมผัสใจ จากเพื่อนที่รู้จักเป็นคน ที่รู้ใจ ก็ความรู้สึกมันเปลี่ยนไป จะทำยังไงก็ไม่เหมือนเดิม รู้ไหม ใน วันนี้ไม่เหมือนเก่ารู้ไหม ใครแอบเหงาคิดถึงเธอ รู้ไหม อยากบอกรักแต่กลัวเกินทนไม่ไหว ที่จะห้ามใจ ไม่ให้รักเธอ แอบคิดเข้าข้างตัวเองบ่อยอย่างน้อยเธอควรมีใจให้ฉัน แต่ทุกทุกทีที่พบกัน ยิ่งเจอยิ่งทำให้หวั่นไหวจากเพื่อนที่รู้จักว่าไงเป็นคน ที่รู้ใจ ก็ความรู้สึกมันเปลี่ยนไป จะทำยังไงก็ไม่เหมือนเดิม รู้ไหม ใน วันนี้ไม่เหมือนเก่ารู้ไหม ใจ แอบเหงา คิดถึงเธอ รู้ไหม อยากบอกรักแต่กลัวเกินทนไม่ไหว ได้แต่ห้ามใจ ไม่ให้รักเธอ โอ้ ท ไม่ไหว ที่จะห้ามใจ รู้ไหม เธอ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อะไร ขอไมค์พี่ตังแอลด้วย ครับ ฮัลโหลฮัลโหลที่ตูดไมค์ ไม่รู้ผมได้ยินมาพูดออกไปอีกทีหนึ่งเห็นไหมดังแล้ว
ตูดอุ้ย แหม
ครับ
ขายของกันเลยนะ
ใช่ครับ
ลั่นว่าจะไปญี่ปุ่น
ครับจริงๆแล้วทั้งหมดนี่แค่เกริ่นให้ฟัง
เหรอมีไกด์ยังอ่ะ
ชิชะต้องไปถามที่บริษัทแล้วล่ะ
ช่วยอะไรไม่ได้เหมือนกัน
ครับผม
นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะวันนี้สนุกสนานมากถ้าไม่ได้น้องคงไม่ได้เป็นเพื่อน
ครับ โอ้โห
ดีดีดีค่ะน่ารักมากเลยขอบคุณสำหรับ
ครับผม
แฟนคลับของนัททิวด้วยแล้วก็ของใครบ้างนะ
วันดูรีโซครับข้างหลังโอ้โห
โอ้โหน้องว่านนะคะวันทูทีโซด้วยนะคะแล้วก็แฟนคลับของข้างหลัง
ใช่ครับ ด้วย
ไม่มี
ผมว่าจะขอแบ่งของพี่นัททิวสักครึ่งหนึ่งครับ
มี ชอบกันหมด
เห็นไหม
ขอบคุณมากครับ
ตบมือให้กำลังใจแล้วนะคะ
ครับจะบอกว่าแฟนคลับของวาดูรีโซนี่ไม่รู้ตัวนะครับเมื่อกี้ผมแอบไปถ่ายรูปจากด้านหลัง
ค่ะ
จะเห็นหลังของทุกๆคนแฟนคลับวาดูรีโซแบบตอนที่วาดูรีโซกำลังร้องเพลงอยู่ครับผมใช่ก็ไปดูกันนะครับที่อินสตาแกรมของผมว่าเอ๊ะนี่
ค่ะ โอ้ สอง
หลังผมนี้ของใคร มือนี้ของใครอะไรอย่างนี้นะครับ
เอ๊ะ หลังหูของคนนี้
หลังหูของคนนี้
จำได้เลย
ครับผมแต่ผมจะแต่งภาพซะจนเบลอแหละครับผมจริงๆแล้ว
อ้าว
โอ้ผมจะแต่งจนแบบจนเบลอเลยแหละดูไม่ออก
น้องน่ารักจริง น่าสนับสนุนต่อไปนะ
ครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวตอนนี้
เอานี่ต่อแถวรออะไรกันเหรอครับเนี่ย
เชิญน้องๆวันทูทีโชว์ขึ้นมาด้วยดีกว่าเมื่อกี้ได้แต่โชว์กันแต่ยังไม่ได้คุยกันเลยนะคะก็ช่วงนี้เนี่ยน้ำลดแล้วบ้านแต่ละคนโคลนเต็มเลยมีใครบ้านโคลนเต็มบ้างไหมคะ โอ้โหเยอะเหมือนกันนะคะแล้วเคลียร์กันยังไงล่ะเนี่ย สนใจอยากให้พวกเขาไปช่วยความสะอาด
ไป บิ๊กคลีนนิ่ง
ในคลินิกนะคะอย่างนี้ต้องเหมือนกับใน Facebook เห็นมีชายหนุ่มใส่แค่ตรงเนี้ย แล้วก็ไม่ใส่เสื้อด้วย
โอ้น่ากลัว
โอ้
น่ารัก
ถ้าพวกเราใส่น่ากลัว
น่ากลัวมากนะคะ
น่ากลัว
อ่ะนะถ้างั้นเอางี้กันให้แต่ละคนให้กำลังใจสำหรับเพื่อนๆที่เขาน้ำเพิ่งลดและโคลนเต็มบ้านแล้วตอนนี้กำลังจะหนาวแล้ว
ก็ผมก่อนนะครับก็ตอนนี้สถานการณ์ดีขึ้น
ครับ ครับ
เยอะมากแล้วนะครับก็ ผมว่าก็จะดีขึ้นต่อไปเรื่อยๆด้วยเป็นเรื่องของสภาพของบ้านสภาพบ้านเมืองสภาพจิตใจทุกอย่างนะครับก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ขอให้คนไทยเข้มแข็งต่อไปครับปีหน้าเราจะเจออะไรอีกเราไม่มีทางรู้ได้นะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าตอนนี้เรามีภูมิคุ้มกันระดับหนึ่งแล้วล่ะเราเจอที่แย่ๆมาแล้วปีหน้าเจออะไรอีกผมว่าเราจะมีความเขาเรียกว่าแข็งแกร่งด้านจิตใจเนี่ยขึ้นมามากขึ้นแล้วนะครับก็ขอให้ อะไรกันเนี่ย
เขาเล่นอะไรกันนะ
อะไรกัน
ไม่รู้อะไรเขามี
ยังไงกัน
something wrong อะไรกัน
มาก
น้องจ้ำอยากมีส่วนร่วม
ไม่เราลากเขามามีส่วนร่วมครับ
อ๋อ โอเคก็ขอให้คนไทยทุกคนโชคดีครับผมครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาไหม
อ่ะจับเลย
เอา
อ่ะจับ
ผมสารภาพว่าผมยืนตรงไหนไม่ได้เลยครับ ในพื้นที่นะครับ
มอง
ก็ ฝาก โอ้สัมภาษณ์ข่าวเลยครับ นั่นไงไม่หอนเลยครับ
ไม่หอนเลย
ไม่หอนเลยครับก็ขอบคุณพี่ๆวันทูทีโซกับพี่นัททิวนะครับแล้วก็ขอบคุณสวีท ชื่อเพลงแรกที่ผมเล่นคือเพลงหวานๆนะครับดันตรงกับชื่อคลื่นพอดีครับผมก็เลยเอามาร้อง
ค่ะ ค่ะ
นะครับบอกพี่แง้วให้เปิดตั้งนานไม่เปิด
เอา เพลง
เนี่ยเดี๋ยวจากวันนี้จะเปิดแล้วล่ะ
อ๋อขอบคุณมากครับ
เปิดกันไป
ก็ผมก็ขอแบ่งแฟนคลับจากพี่นัททิวกับวันทูทีโซสักครึ่งหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ
นะ
ก็ฝากผลงานของอะคูสติกฮันนี่ด้วยนะครับ
ฮะ
ครับเต็มที่เลยครับ
จริงๆมันต้องเป็นอะคูสติกใช่ไหม
อะคูสติก
ก็คือความติดไงครับเมื่อกี้เห็นกีตาร์ผมไหมครับคิดตรงคิตตี้เต็มไปหมดเลยนะครับก็คือความติดนะครับ
ไม่รู้แนวไหน ค่ะ
ก็ขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่มา
ฮะ
ให้กำลังใจทุกศิลปินนะครับแล้วก็ให้กำลังใจกับผู้ที่ประสบภัยนะครับตอนนี้อากาศ
ฮะยกเว้นผม
หนาวมากครับ
ค่ะ
บ้านผม
ก็หนาว
เดี๋ยวผมยาวไม่เอาเดี๋ยวพี่ๆไม่ได้พูดครับ
อยู่กับบ้านได้เลยนะอย่างนี้
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณอีกทีครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับ
ต่อไปเลยค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้ อยู่ตลอดอยู่แล้วครับก็ขอให้ทุกคนสู้ๆแล้วก็ ปีใหม่ปีนี้ปีก็ขอให้เป็นปีที่ดีแล้วก็ดีขึ้นต่อไปแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
พูดหมดแล้ว
โอ้
นะครับก็ ผมก็ พูดสั้นๆแล้วกันนะครับ
ครับ
ว่าแอบแปลวปะเนี่ย
ผมพูดสั้นๆเลยพี่
จะ ยังไม่เห็นเลยทำไม มีปัญหาส่วนตัวนะ
อ่ะสั้นพอละอ่ะพอ
โอ้ย
ขอพูดสั้นๆเลยฮะ
ครับ
ผมไปญี่ปุ่นด้วยนะ
เขาให้ฝากให้กำลังใจคนที่น้ำท่วม
เอาเป็นว่า
หรือว่ากำลังจะฟื้นฟูบ้านหรือที่กำลังจะประสบภัยหนาว
พามันไปด้วยพาไปด้วย
ไปญี่ปุ่น
พามันไปด้วยไป
คือถ้าเกิดใครน้ำท่วมนะครับก็เดี๋ยวทำความสะอาดบ้านแล้วก็อย่าลืมไปทำความสะอาดใครทำงานก็ไปช่วยทำงานไปทำความสะอาดที่ทำงาน
ที่ทำงานด้วย
ใครเรียนอยู่ก็
ดูนี่อยากไปญี่ปุ่นจนลิ้นอะไรเกร็งไปหมด
ไปด้วยนะไปบอกพี่โอด้วยนะบอกพี่โอ
ลิ้นเกร็ง
ได้เดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอกให้
นะครับสู้ๆนะยังไงก็ทำความสะอาดที่ทำงานที่เรียนด้วยแล้วกันนะ
ดูซิว่าจะลงได้ไหม ขึ้นก็สูงเลยลงไม่ได้
สุดท้ายแล้วมาช่วยผมทำที่บ้านเลย บ้านโดนเลยครับ
ครับโอเค
โอเคจบแล้วนี่คือจบแล้วนะครับโอเค
พาไปด้วยพาไปด้วย
ค่ะ
พาไปด้วยพาไปด้วย
โอเค
อย่าลืมนะ
ไม่ปิดเลยเหรอไม่ปิดแล้วใช่ไหม
ไม่ ปิด
ปล่อยให้ค้าง
ที่พูดเนี่ยเกิดยังไม่รู้เลยว่าจะได้ไปจริงๆหรือเปล่าเกริ่นไว้ก่อนว่าอยากไปไง
ยังไงก็เก็บตังค์ไว้แล้วกัน สรุปว่าอย่างนี้นะคะ
ครับ มาผมบ้างดีกว่า
ค่ะ ค่ะจัดไป
ผมพูดให้กำลังใจมาดีกว่านะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับที่อาจจะเคยผ่านประสบการณ์ที่บ้านเนี่ยน้ำท่วมเลยหรือว่าคนรอบข้างเนี่ยบ้านน้ำท่วมนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะบอกว่าคนกรุงเทพมหานครเนี่ยเข้าใจว่าน้ำลดแล้วแล้วทุกอย่างมันผ่านพ้นไปแล้วแต่ผมอยากให้นึกอยู่เสมอว่าจริงๆแล้วมีต่างจังหวัดบางจังหวัดที่น้ำยังไม่ลดนะครับ
ค่ะ
ครับ
ล่าสุดนี่ที่ผมไปที่ลพบุรีมาครับผมเราไปตอนที่กรุงเทพเนี่ยน้ำลดหมดแล้วแต่ว่าที่นั่นเนี่ยน้ำท่วมยังท่วมอยู่เลย
ครับ
แล้วก็ มีหลายคนมากที่น้ำท่วมแบบเป็น4 เดือนอะไรเงี้ยครับ
โอ้ใช่
นานนานมากครับผมอย่างบ้านน้องบอสนะครับบอสเล่าให้ฟังว่าบ้านน้องบอสแบบท่วมนานมากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเหมือนจะผ่านพ้นไปแล้วนะครับสำหรับคนกรุงเทพมหานครแต่ว่าอย่าลืมว่าทุกๆโอกาสที่ยังมีโอกาสช่วยเหลือเนี่ยอย่าลืมที่ยังจะมีเป็นส่วนร่วมอยู่ในนั้นอยู่ด้วยก็จะดีมากนะครับผมถึงคนต่างจังหวัดแล้วก็ถึงคนกรุงเทพก็ยังต้องฟื้นฟูอีกมากเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เชิญชวนทุกคนนะครับเมื่อมีโอกาสอย่าลืมแบ่งปันกันเหมือนในวันนี้ที่ทุกคนมาแบ่งปัน
ค่ะ
กันนะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะในที่สุดน้องก็ลงได้ landing อย่างสวยงาม
พูดดีจังเลย
เดีย
ผมรู้สึกละอายใจขอพูดใหม่ได้ไหม
ไม่ต้องไม่ทันแล้ว
ขอพูดใหม่ทีนึงแล้วกัน
เดี๋ยวคน landing ลงไปแล้ว เรา
เขาจบสวยๆแล้วนะ เขาจบสวยๆแล้ว
เฮ้ยพูดก่อนขอพูดก่อน
เอาเลยค่ะ
ขอพูดใหม่นะครับ
โอเคอ่ะ3 4
ทุกคนครับ ผมไปญี่ปุ่นเลยนะครับ
ขึ้นไปใหม่เมื่อกี้ landing แล้วขึ้นไปใหม่อีกรอบนึง
ขึ้นมาใหม่ ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวที่มันน่ะอยู่นี่พวกผมไป มันอยู่นี่
โอเคค่ะยังไงก็ขอบคุณสำหรับน้องๆทุกๆท่านเลยนะคะไม่
ครับ
ครับ
ว่าจะเป็นอะคูสติกฮันนี่อะคูสติกตรงอ่าวหายไปไหนแล้ว
ไปแล้วครับโอ้หายไปแล้วเมื่อไหร่ครับเนี่ย
โอ้ ปาโถเอ้ยน้องเอ้ยขอบคุณสำหรับนัททิวด้วยนะคะและขอบคุณวันทูทีโซด้วยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตอนนี้ น้องๆยังไม่ไปไหนนะคะอย่าเพิ่งลุกไปไหนรู้นะจะกลับกันใช่ไหม เขา ไม่ให้ไปส่งให้
เพราะต้องไปส่งที่รถ
ลงไปพักก่อนแป๊บนึงนะคะขอบคุณนะคะ
ครับผม
ไปพักก่อนแต่อย่าเพิ่งออกประตูนะลูกนะเพราะว่าไม่งั้นตามกันเป็นพวงนะ ถ้าจะรู้ว่ากลุ่มปลาทองเมเดย์ ครับครับ โอ้โห ดูสิ landing ก็ดีตรงนั้นก็มีไมค์จะเอามาใส่ แต่ไม่เป็นไรนะหน้าตาดีทำอะไรก็ถูก ชอบใจชอบใจขอบคุณอีกทีนะ